นี่แหละครับ เอฟ ซี ครับ พระอาจารย์เพิ่นบอกมาเบิ่งอยู่ในนี้เด้อครับเด้อจะมีตัวเลขนะครับ ซึ่งเป็นคล้ายๆลูกแก้วนะครับ อยู่ที่พระหัตถ์หรือว่ามือขององค์ปู่มุจลินนะครับ เอฟ ซี ท่านใดเห็นเป็นตัวใดกะจัดเบิ่งได้อครับเด้อเห็นเป็นตัวใดน้อเนาะครับ พระอาจารย์เพิ่นว่ามีผู้มาได้หลายเด้อครับบ่ว่าเพิ่นจะซื้อฮานอยหรือว่าซื้อหยังเพิ่นมาเบิ่งเอาเพิ่นก็ได้นะครับ ตัวเลขแนวทาง อันนี้ทางช่องก็แนะนำให้เล่นฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับเด้อเอา เอฟ ซี ท่านใดเห็นเป็นตัวใดก็คอมเมนต์มานะครับ เอาปานนี้ลูกเต้าลูกหลานจะได้อำลาพาจากเด้อหลวงปู่เด้อสาธุนะครับ เอ๊ะแต่ว่าแปลกนะครับ เอฟ ซี ครับแอดในหางเขามาเสียงผู้หญิงหัวขวนไหมครับ หัวหล่อนะครับ จะเป็นเสียงผู้หญิงอยู่ทางด้านกุฏิหลังนี้เด้อครับเด้ออยู่ในกุฏิหลังนี้นะครับ จะมีเสียงผู้หญิงหัวหล่อฮ่าฮ่าฮ่าว่าอย่างนี้ครับก็อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลแต่ว่าแอดได้ยินคักๆเนาะครับเนาะอยู่ทางด้านนี้นะครับ จะเป็นเสียงผู้หญิงหัวหล่อนะครับเอาสำหรับคลิปนี้ก็คงจะขอยุติการถ่ายทำไว้เพียงแค่นี้ก่อนเนาะครับเนาะเพราะว่าผู้มาน้ำกันเพิ่นเร่งนะครับ ก็เลยแต่จะได้เฝ้ากลับนะครับ